สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแคสเกมกัน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป อะไร วันนี้จะลองเล่น
สวัสดีครับ เมื่อกี้ทำอะไรก็ไม่รู้กดเผลอกดผิด โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทำอะไรดีนะ ถ้าลองคิดแล้วเราจะน่า เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม ไปเล่นเกมกัน ตอนนี้ต้องปิดเสียงของเกมก่อนนะทุกคน เพราะว่า เสียงดัง เพราะว่าเข้า Roblox ไง เดี๋ยวเสียงพากย์ไม่ชัด เพราะว่าคลิปนั้นเสียงพากย์ก็ไม่ชัดแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวไปเลย ไม่รู้ทำอะไรวะจำไม่ได้ โอเค หาแมปเล่นเหมือนเดิม ลองเล่นแบบนี้ไหม ก็ลองเล่นดีนะ เล่นไปก็ไม่เสียอะไรหรอก โอเคตึ๊ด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  ตอนนี้เข้ามาแล้วทุกคน ทำไมอยู่ดีๆได้เงินแล้วก็ได้อันนี้ด้วยล่ะ แล้วไป อันนี้คือแมปอีหยังนะ เอ้ยแมปดีนี่ ช้าจังเลย งั้นเดี๋ยวต้องไป อะไรสักอย่างก่อน กดออกสิ สำหรับใครที่อยากมาเล่นเดี๋ยวลิงก์แมปจะอยู่ข้างล่างนะ
พี่เรา
ไม่ใช่ลิงก์ดิ
พี่ พี่
อ๋อเดี๋ยวคุยกับน้องก่อนแป๊บนึง
พี่วิ่งรอบโรงเรียนเลย
น้องเป็นไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ปัญญานิ่ม กำลังอันนี้อยู่เลย ขออภัยกับคำด้วยนะ ปัญญานิ่มก็ไม่รู้ดิ โอเค เดี๋ยวเราต้องดูความปัญญานะปัญญาอันนั้นของน้องเราก่อน เพราะมันปัญญาจริงๆอะ เป็นไรก็ไม่รู้ ปัญญาอ่อนอีกแล้ว ขออภัยกับคำ ที่ผิดนิสัยเราด้วยนะ โอเค ต่อไปจะต้องทำอะไรดีนะ
เมื่อไหร่ขวดน้ำสองจะมาเนี่ย
จะต้องทำอะไรดีนะ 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 ไม่รู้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  เสียงน้องมันก็ แทรกเข้ามาทำไมก็ไม่รู้
ก็บิน
อันนี้ W13 ใช่ไหมทุกคน ถ้ากดเข้าไปจะเหลือไหม โอเค ก็เหลือ ก็ใช้แค่หนึ่งอันนี้วะแล้วอย่าบอกนะว่าอันนี้ก็คือ มันไม่บอกอ๋ออันนี้ใช้เท่าไหร่เนี่ย นี่ครับ อันนี้ใช้ 5โอเคอันนี้ใช้5จำไว้ แล้วไม่ได้แพงเลยเลยเนี่ย ของในเกมเนี้ย ไม่ใช่ Robux นะ ของที่ฟาร์มในเกมเนี้ย ไม่ได้แพงเลยอะ ลืมใส่สัตว์เลี้ยง ใส่สัตว์กัน โอเค เดี๋ยวไปเลยละกัน บูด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 ู
พี่
ทำไมไม่ไปเร็วๆนะ โอ้ยอะไรเนี่ย กดออกก่อน
เพื่อนพี่กินเมื่อกี้เพื่อนพี่กินอะไรอ่ะ
เอ้ย ไม่รู้ เคไปคุยกับน้องไป ถามว่าเพื่อนพี่กินอะไร ถามได้แล้วใครจะรู้ล่ะ
กินอมยิ้ม
บ้าเปล่าไม่ได้กิน ทำไมต้องอยากรู้ด้วยล่ะ
กินหลอด
ไม่ต้องรู้
หลอด
ไม่ต้องรู้
หลอด
มันไม่ใช่หลอด
หลอดก็สีขาว
ก็มันไม่ใช่หลอดไงล่ะ
หลอด
ไม่
<laughs>
ร้องไห้แบบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เข้าเรื่องกันต่อ เอ้ย มีใครมาน่ะ จูไว้จำมันปะจะปะจะปะจะ มันจะเล่นด้วยแล้วพี่แบบ รู้ว่าตัวเองเล่นไม่เก่ง ก็เดินตัวเองได้นี่ เอ้า
เข้าเกมกันเถอะ
ใช่นี้ วิววิววิว
พี่จะไม่เจอหนู
จิ้วจิ้วจิ้วปิวปิวปิวจิ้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 วกิ้วกิ้วกิ้วปิวปิวปิวจังจังจังจิ้วจิ้วจิ้วปิวปิวปิวจิ้วจิ้วจิ้วซิวซิวซิวปิวปิวปิวเล่นอะไรวะเนี่ย
พี่จะเจอ
ทำอะไรกันก็ไม่รู้
พี่ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกม Roblox อย่า ขออภัยด้วยนะคะ
พอดีว่าน้องผมขี้แตกแล้วตะเกง
โอเค เราจะลองเข้า โอ้ย โอ้
ไม่ตอบพี่ไป
อะไรนี่ โอ้แม่นั่นมีบุญคุณอันใหญ่หลวง
น้ำมัน
โอเคนั่นแหละ ดูแบตก่อน ดูแบตหมด เอ้ย อะไรเนี่ยเวิลด์ต่อไป
แบบเหลือเต็ม100อยู่เลย
ไปไม่ได้ โอ้ วิ่งไปเลย เอ้ย ลืม ต้องซ้อมนี่หว่า ไปดูการซ้อมใส่สัตว์เลี้ยงโอเค ซ้อมดีขึ้น อันนี้ออก อันนี้ออก ฟอร์มเค W W โอเคตอนนี้ก็คือ จัดได้ดี มาก โอเคได้ดีเลย โอเคนะเดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกให้ครบ500และเราจะไปกันเป้าหมายคือ วิน15เอ้ย วิน35ไป พร้อม วิ่งเลย We will follow you วิ่งไม่แรงเลย